สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการเขียนในรูปกระจาย เรียนกับคุณครูจำรัส หาญจังหรีดนะคะ
สิบคือสิบกับศูนย์หรือสิบบวกศูนย์เขียนในรูปกระจายสิบเท่ากับสิบบวกศูนย์ สิบเอ็ดคือสิบกับหนึ่งหรือสิบบวกหนึ่งเขียนในรูปกระจายสิบเอ็ดเท่ากับสิบบวกหนึ่ง สิบสองคือ สิบกับสองหรือสิบบวกสองเขียนในรูปกระจายสิบสองเท่ากับสิบบวกสอง สิบสามคือสิบกับสามหรือสิบบวกสามเขียนในรูปกระจายสิบสามเท่ากับสิบบวกสาม สิบสี่คือสิบกับสี่หรือสิบบวกสี่เขียนในรูปกระจายสิบสี่เท่ากับสิบบวกสี่ สิบห้าคือสิบกับห้าหรือสิบบวกห้าเขียนในรูปกระจาย สิบห้าเท่ากับสิบบวกห้า สิบหกคือสิบกับหกหรือสิบบวกหกเขียนในรูปกระจาย สิบหกเท่ากับสิบบวกหก สิบเจ็ดคือ สิบกับเจ็ดหรือสิบบวกเจ็ดเขียนในรูปกระจายสิบเจ็ดเท่ากับสิบบวกเจ็ด สิบแปดคือสิบกับแปดหรือสิบบวกแปดเขียนในรูปกระจาย สิบแปดเท่ากับสิบบวกแปด สิบเก้าคือสิบกับเก้าหรือสิบบวกเก้าเขียนในรูปกระจายสิบเก้าเท่ากับ สิบบวกเก้า ยี่สิบคือยี่สิบกับศูนย์ หรือยี่สิบบวกศูนย์เขียนในรูปกระจายยี่สิบเท่ากับยี่สิบบวกศูนย์
นักเรียนคงเข้าใจเรื่องการเขียนในรูปกระจายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ